ผลสำเร็จการพัฒนาของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี เป็นโรงเรียนที่พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีคุณภาพการศึกษาอยู่ในระดับเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ โดยมุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะของความเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์คิดค้น ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่มีความสามารถระดับสูงเยี่ยม เทียบเคียงกับนักวิจัยชั้นนำของนานาชาติ โดยภารกิจดังกล่าวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับคุณภาพขององค์กร เพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศในด้านของการจัดการศึกษาอย่างแท้จริง จากสภาพปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้โรงเรียนทั่วประเทศไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนได้ตามปกติ จึงเกิดการจัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์ on hand on air on demand หรือรูปแบบอื่นๆ ตามความเหมาะสมกับสภาพความพร้อมของโรงเรียน ครูผู้สอน และนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพเป็นไปตามหลักสูตรของสถานศึกษา ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นั้น ในปีการศึกษา 2564 ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสภาพความพร้อมของโรงเรียน ครูผู้สอนและนักเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ CTSH Model ที่ประกอบด้วยการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การเตรียมความพร้อมของบุคลากรในการจัดการศึกษา มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานหรือ Hybrid Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน โดยเริ่มต้นจากการมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID Free System อย่างเข้มแข็ง โดยโรงเรียนได้มีการวางแผนป้องกัน และจัดทำแผนเผชิญเหตุ รวมทั้งบริหารจัดการโรงเรียนให้ปลอดจากเชื้อ ซึ่งได้มีการบริหารจัดการการใช้พื้นที่ส่วนกลางของนักเรียนอย่างเป็นระบบ ปรับเปลี่ยนแนวทางการอยู่ประจำของนักเรียน รณรงค์แนวทางการเว้นระยะห่าง ล้างมือ สวมใส่หน้ากากอนามัย และมีพื้นที่พิเศษสำหรับตรวจสอบ เฝ้าระวัง และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการรับรอง และผ่านการประเมินภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดภัย เรียนออนไซต์มั่นใจไร้โควิด จากกระทรวงสาธารณสุข ในการเป็นต้นแบบในด้านของการจัดการศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีการพัฒนาสมรรถนะในด้านการจัดการเรียนการสอนให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงผ่านรูปแบบการพัฒนาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานส่งเสริมให้ครูพัฒนาและปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์หรือผสมผสานเพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้ในทุกสถานที่สนุกกับกิจกรรมและมีความสุขในการเรียนรู้แม้ในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อีกทั้งยังได้มีการพัฒนาครูในโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 10 โรงเรียนในจังหวัดชลบุรีในรูปแบบออนไลน์เป็นการส่งเสริมการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านวิชาการแก่โรงเรียนที่มีความต้องการในการพัฒนาความเป็นเลิศด้านวิชาการภายใต้โครงการความร่วมมือกับโรงเรียนเครือข่ายในการขยายผลองค์ความรู้ทางวิชาการและวิธีการเรียนการสอนไปยังโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสังกัดสพฐ.จังหวัดชลบุรีโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรวมทั้งยังได้มีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดการศึกษาแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วยทว่าเมื่อเกิดการระบาดของโควิด -19 การเรียนในโหมดออนไลน์ก็ได้เปลี่ยนจากทางเลือกมาเป็นทางหลักของการเรียนการสอนในช่วงโควิด -19 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบโรงเรียนได้มีการส่งเสริมโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้ของนักเรียนโดยได้มีการสำรวจความต้องการของนักเรียนพร้อมทั้งจัดหาอุปกรณ์และสื่อการเรียนรู้เช่นคอมพิวเตอร์แบบพกพาสนับสนุนค่าเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสนับสนุนค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองและนักเรียนท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่สิ้นสุดการกลับมาเปิดโรงเรียนอีกครั้งจึงแน่นอนว่าไม่ใช่การเปิดเรียนแบบปกติดังเช่นเดิมโรงเรียนได้มีมาตรการสำคัญในการรับมือกับโควิด -19 และเร่งเดินหน้าพัฒนาหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 คือการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานหรือ Hybrid Learning ที่จะช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ที่อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนได้แค่ปลายนิ้วทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกเนื้อหาจากทุกที่ทุกเวลาออกแบบการวัดและประเมินผลโดยใช้แนวทางการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายและยืดหยุ่นทั้งนี้ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนที่ทันสมัยหรือ Smart Classroom ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในห้องเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษายุคใหม่รวมทั้งยังได้มีการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้พร้อมและเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนและครูอาทิเช่นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการชีววิทยาได้ถูกปรับปรุงให้พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานสวยงามและมีความทันสมัยตอบสนองกับการศึกษาในยุคปัจจุบัน รวมทั้งยังได้มีการปรับปรุงอาคารหอสมุด อาคารหอพักนักเรียน และอาคารประกอบต่างๆ ให้มีความสวยงามทันสมัย ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ด้วยภาพลักษณ์ที่ดึงดูด ให้นักเรียนเกิดความสนใจ ทั้งนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ สื่อ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายใน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้การเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างแท้จริง จากการพัฒนาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีในปีการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มีผลงานเชิงประจักษ์ในด้านวิชาการทั้งในและต่างประเทศ มีรางวัลในระดับนานาชาติจำนวน 13 รางวัล และมีรางวัลระดับประเทศจำนวน 76 รางวัล อาทิเช่น รางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ในงาน Korea International Youth Olympic ปี 2021 ในรูปแบบออนไลน์ ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี รางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงในงาน Seoul International Invention Fair ปี 2021 ในรูปแบบออนไลน์ ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี รางวัลเหรียญทองและเหรียญทองแดงในงาน International Invention Innovation and Technology Exhibition ปี 2021 ในรูปแบบออนไลน์ ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย รางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินในงานมาเก๊า International Innovation and Invention Exposition Expo ปี 2021 ในรูปแบบออนไลน์ ณ เขตบริหารพิเศษมาเก๊า สาธารณรัฐประชาชนจีน เด็กหญิงปุญญารัตน์เสมกนิตได้รับรางวัลยังสมาร์ทยังทำดี จังหวัดชลบุรี โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูต้นแบบในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จากกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 21 ท่าน รางวัลครูดีศรีบ้านบึง เนื่องในวันครูประจำปี 2564 จำนวน 5 ท่าน รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาทจำนวน 3 ท่าน รางวัลครูที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ดีเด่น รางวัลอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการเป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออก การแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 24 รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษายอดเยี่ยมหรือ IQA Award มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมทุกตัวชี้วัดของการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน รางวัลกิจกรรมโรงเรียนยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยี รางวัลคุรุบูรพา สาขาหน่วยฝึกประสบการณ์ดีเด่น ประเภทหน่วยฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาคณิตศาสตร์มีค่าคะแนนเฉลี่ย 84.97 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 65.99 โดยมีนักเรียนที่ได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนนจำนวน 16 คน วิชาภาษาอังกฤษมีค่าคะแนนเฉลี่ย 73.91 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 105.43 โดยมีนักเรียนได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษเต็ม 100 คะแนนจำนวน 1 คน วิชาวิทยาศาสตร์มีค่าคะแนนเฉลี่ย 59.47 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 89.09 วิชาภาษาไทยมีค่าคะแนนเฉลี่ย 76.72 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 49.87 โดยมีค่าเฉลี่ยรวมทุกวิชาสูงเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิชาคณิตศาสตร์มีค่าคะแนนเฉลี่ย 67.53 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 217.34 โดยมีนักเรียนที่ได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนนจำนวน 3 คน วิชาวิทยาศาสตร์มีค่าคะแนนเฉลี่ย 46.25 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 61.43 วิชาภาษาอังกฤษมีค่าคะแนนเฉลี่ย 62.39 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 144.09 วิชาภาษาไทยมีค่าคะแนนเฉลี่ย 70.52 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 51.98 วิชาสังคมศึกษามีค่าคะแนนเฉลี่ย 51.20 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 38.87 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับชั้นเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมร้อยละ 100 ผู้เรียนได้รับการศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศร้อยละ 100 นายกมลภูฤทธิเดชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับทุนการศึกษาต่อในสาขา Earth Science จากรัฐบาลประเทศฮังการี นางสาวเนติยาไตรลาศได้รับทุนรัฐบาลทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการศึกษาต่อในสาขาเทคโนโลยีชีวภาพจนถึงระดับปริญญาเอกณสหราชอาณาจักร นักเรียนทุนโคเซนรุ่นที่ 5 ที่ได้ไปศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมศาสตร์จนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีเป็นระยะเวลาทั้งหมด 7 ปีณประเทศญี่ปุ่นมีจำนวนทั้งสิ้น 3 คน มีการส่งเสริมโครงการโอลิมปิกวิชาการหรือสอวน.ในสาขาวิชาต่างๆ โดยมีนักเรียนผ่านการทดสอบเข้าค่าย1จำนวนทั้งสิ้น 71 คน และนักเรียนที่ผ่านเข้าค่าย 2 ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนทั้งสิ้น 27 คน นักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนศูนย์โอลิมปิกวิชาการภาคตะวันออกในการเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกทางวิชาการระดับชาติจำนวนทั้งสิ้น 8 คน และผลการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติมีผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ 1 เหรียญทองแดงในสาขาวิชาเคมี 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดงในสาขาวิชาชีววิทยา 1 เหรียญเงินในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงและ 1 เกียรติบัตรเข้าร่วมการแข่งขันในสาขาวิชาภูมิศาสตร์ นายศิรสิทธิ์ธนาจิรวัฒน์ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 21 จากผลการดำเนินงานดังกล่าว โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีได้ประสบผลสำเร็จครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน คือนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนและชุมชน คณะผู้บริหาร คณะครู ได้เรียนรู้และเกิดวิถีปฏิบัติในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เมื่อผู้เรียนเข้าสู่ระบบโรงเรียน จะได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามอุดมการณ์และเป้าหมาย ในการพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นคนดี คนเก่ง อยู่ร่วมในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข มีความเป็นนักคิด นักประดิษฐ์ นักวิจัย สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนสืบไป